สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นม สี่ นะครับ บทที่สองระบบจำนวนจริง จำนวนจริง ระบบจำนวนจริง หนึ่ง จำนวนธรรมชาติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆสัญลักษณ์ที่ใช้คือ n หรือ i บวก จำนวนเต็มลบได้แก่ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ไปเรื่อยๆ สัญลักษณ์ที่ใช้ i ลบ เศษส่วนเช่น สามส่วนสอง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด สิบสี่ส่วนเก้า สามเศษสองส่วนสาม แปดส่วนยี่สิบเอ็ด เจ็ดส่วนสอง ทศนิยม สามจุดสอง สี่จุดห้า แปดจุดเจ็ดหก ห้าจุดเก้าเจ็ด สามจุดหนึ่งสามหนึ่งสาม จุดจุดจุด ศูนย์จุดห้า ซ้ำ สามจุดเจ็ด เจ็ดจุดสอง สามจุดหนึ่งหนึ่งสาม แปดจุดศูนย์สอง สามจุดเจ็ดสามสองห้า ยี่สิบห้าจุดสองห้าสี่ ศูนย์จุดห้าหกสี่เจ็ด เจ็ดจุดสองสามสองสามสองสาม จุดจุดจุด หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดแปดห้า จุดจุดจุด จำนวนเต็ม ได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆ สัญลักษณ์ที่ใช้ i ต่อไปจำนวนตรรกยะสัญลักษณ์คือ q จำนวนตรรกยะคือจำนวนเต็มเศษส่วนและทศนิยมรู้จบ ทศนิยมซ้ำ ตัวอย่างเช่น ลบหนึ่ง หก ศูนย์ แปด สามจุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง จุดจุดจุด หนึ่งจุดศูนย์แปด ลบสามจุดห้าห้า สี่จุดสามห้า สามห้า สามห้า จุดจุดจุด ห้าจุดเก้า สามส่วนเจ็ด ลบเก้าส่วนสิบเจ็ด ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ต่อไปจำนวนอตรรกยะ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ Q พาย ค่าพายเป็นค่าโดยประมาณหนึ่งส่วนรูทสอง สามจุดสามสองหนึ่ง จุดจุดจุด สามจุดหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง จุดจุดจุด หนึ่งบวกรูทสาม รูทสามส่วนสอง รากที่สามของสอง รูทเจ็ดบวกรูทสาม ห้าจุดแปดเจ็ดหก จุดจุดจุด รากที่สามของเก้า รากที่สองของสามส่วนสอง ต่อไปเราจะมาพิจารณาจำนวน ต่อไปนี้ว่าเป็นจำนวนอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ลบเก้าเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ ลบเจ็ดส่วนสองเป็นจำนวนตรรกยะ ห้าเป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ สองส่วนสามเป็นจำนวนตรรกยะ รากที่สองของสองเป็นจำนวนอตรรกยะ ศูนย์เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ หนึ่งเป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนเต็ม และเป็นจำนวนตรรกยะ ข้อที่สอง รากที่สองของห้าเป็นจำนวนอตรรกยะ ลบเจ็ดเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ ลบเจ็ดส่วนสามเป็นจำนวนตรรกยะ สามจุดหนึ่งสอง เป็นจำนวนตรรกยะ ห้าส่วนสี่เป็นจำนวนตรรกยะ ข้อที่สาม สองจุดศูนย์หนึ่ง เป็นจำนวนตรรกยะ ศูนย์จุดหกหกหก จุดจุดจุด เป็นจำนวนตรรกยะ ลบสิบสาม เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ จุดจุดจุด เป็นจำนวนอตรรกยะ ต่อไป สองจุดสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ สาม จุดจุดจุด เป็นจำนวนอตรรกยะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดห้า เป็นจำนวนตรรกยะ ลบสี่จุดหกสาม เป็นจำนวนตรรกยะ รากที่สองของสิบ เป็นจำนวนอตรรกยะ ลบพายเป็นจำนวนอตรรกยะ ลบเศษหนึ่งส่วนสามเป็นจำนวนตรรกยะ หกส่วนสามมีค่าเท่ากับสองเป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ รากที่สองของสองส่วนสองเป็นจำนวนอตรรกยะ ลบ เจ็ดจุดห้า เป็นจำนวนตรรกยะ ยี่สิบห้า เป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ ลบสิบเจ็ด เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ ลบสิบสองส่วนห้า เป็นจำนวนตรรกยะ รากที่สองของเก้ามีค่าเท่ากับสาม เป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะ สามจุดหนึ่งสอง เป็นจำนวนตรรกยะ เศษหนึ่งส่วนสองพาย เป็นจำนวนอตรรกยะ ข้อที่สอง จงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จุดจุดจุด เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นจริง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ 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 เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นจริง ศูนย์จุดศูนย์ จุดเจ็ดหก เจ็ดหกหก เจ็ดหกหกหก เจ็ดหกหกหก เจ็ด จุดจุดจุด เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นเท็จ ศูนย์จุดห้าเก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 ้า จุดจุดจุด เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นจริง จงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิด ศูนย์เป็นจำนวนจริง ถูก จำนวนที่เขียนรูปทศนิยมซ้ำไม่เป็น จำนวนตรรกยะ ผิด จำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของทศนิยมไม่ซ้ำเป็นจำนวน จริง ถูก รากที่สองของ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a ลบ b เมื่อ a และ b เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ผิด ข้อที่สาม จำนวนที่กล่าวถึงมีหรือไม่ มีจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเก้า มี มีจำนวนตรรกยะที่มากที่สุดที่น้อยกว่าเก้า ไม่มี มีจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหนึ่ง มี มีจำนวนตรรกยะที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหนึ่ง ไม่มี สวัสดี